อันนี้เป็น Honda Civic นะผมมาด้วยอาการน้ำยาแอร์หายนะผมแอร์ไม่ทำงานนะ แอร์มีแต่ลมนะครับผม ก็ตรวจดูภายนอกแล้วผมก็ไม่มี ไม่มีรอยรั่วไม่มีคราบที่สงสัยว่าจะเป็นรอยรั่วนะผมก็ต้องทำการรื้อตู้ออกมานะครับผม ถอดตู้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถอดนะ อืมก็ประมาณนี้ผม Civic ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไร เอฟ ซี หรือ เอฟ เค ไม่รู้นะครับ อ่าก็เอามาประมาณนี้นะครับผม ถอย อันนี้ก็ถอยคอนโซลออกมาแล้วก็ อ่าดึงออกมานะครับอันนี้ก็ให้ พนักงานผมกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ รถก็ค่อนข้างที่จะสะอาดอยู่นะครับ โอเค นี่เป็นตู้นะผมที่ถอดออกมาก็เริ่มทำการอัดรั่วนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับ ไม่ต้องสงสัยแล้วนะ โอเคครับผมเดี๋ยว ไปซื้ออะไรมาทำการประกอบแล้วก็ ทำกลับเข้าไปให้มันเหมือนเดิมนะครับ ก็ช่างก๊อฟเหมือนเดิมนะผม ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำแต่กระจกมองข้างเดียวผมแอร์ก็ทำนะครับถ้า เชื่อมั่นนะไว้ใจในฝีมือก็เอามาให้ผมลองดูได้นะครับผมเดี๋ยวจัดการให้นะครับโอเค นะผมเดี๋ยวประกอบเสร็จก็ อัดคลิปอีกทีนึงนะครับ ก็เรียบร้อยครับผมเปลี่ยนตู้แอร์นะเป็น Civic ตัวนี้เป็นอะไร เอฟ ซี เอฟ เค ไม่แน่ใจนะครับ เราเรียกรุ่นไหนไม่รู้นะ ก็อันนี้เป็นขั้นตอนการชาร์จน้ำยาอยู่นะครับ อันนี้ก็ปล่อยน้ำยาเข้าระบบไปอยู่ที่ ห้าขีดนะครับผม บวกลบนะ ดูเกจนะครับ เกจนิ่งๆเลยนะ โอเค อู้อุณหภูมินะดูอุณหภูมิ ที่ทำได้นะครับ สามจุดเก้า นะอันนี้คอมยังไม่ตัดเลยนะครับ อ่าอันนี้เปิดพัดลมที่เบอร์สองนะครับ อุณหภูมิเอามา ที่ต่ำสุดนะลองดูนะผมจะลองดูว่ามันตัดที่ต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามันหนาวก็ปรับขึ้นนะไม่ยากอะไรนะครับโอเคนะ เอาเรียบร้อยอันนี้เป็น อันนี้เป็นงานของวาริโอนะที่เอามาเปลี่ยนนะเป็นตู้ของวาริโองานเขาก็สวย อยู่นะ สวยอยู่นะครับ มันก็จะรั่วอยู่ประมาณนี้นะครับ
ที่สอง
ที่ตอนอัดน้ำยาดูนะครับ โอเคนะ ก็ ตอนนี้ก็ทำอุณหภูมิลงมาที่ สองจุดแปด นะครับผม สองจุดแปด คอมตัดเรียบร้อยนะ ตอนนี้คอมตัดแล้ว อ่า ต่อ
ตัดด้วย
โอเคคอมตัดอยู่ที่ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยดีนะผม อันนี้งานวาริโอนะค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณครึ่งหมื่นนะครับครึ่งหมื่นบวกๆนะครับผม ก็ ลองติดต่อสอบถามได้ครับผมจอดรถวันหนึ่งนะเสร็จนะครับ งานเปลี่ยนตู้แอร์นะ Civic เอฟ ซี FK นะครับผมโอเคก็เรียบร้อยนะผมเดี๋ยวไปส่งรถเลยครับ